นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตั้งจิตอธิษฐานขอพรในสิ่งที่เราต้องการได้ณบัดนี้นะครับ สรัชชังสเสนังสพันธุงปริตานุภาโว สัทธารคตุติ ภริตวานเมตังสเมตาภทันตา อวิคิตาจิตตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจารูเปคิริสิขรตเตจันตริเค วิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนะขหะเน เคหะวัตุภิเคเต ภูมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยักขะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนการโรอายัมพทันตา ธัมมัสสวนการโรอายัมพทันตา ธัมมัสสวนการโร อายัมพทันตา ด้วยพระเมตตาธิคุณอันเป็นสาวรีแห่งบรมมารดาทั้งสามอันได้แก่พระแม่ปารวตีพระแม่สุรสวตีพระแม่ลักษมีมาเป็นสาธุการเพื่อเป็นองค์การอัญเชิญพลังบารมีของมงคลประถม เอกทันตะบรมครูศรีมหาคเนศมาสถิตก่อกำเนิดเป็นสติปัญญาขึ้นยังสถานที่ต่างๆทุกๆแห่ง ก่อกำเนิดเป็นสติปัญญาขึ้นยังการใช้ชีวิตในด้านต่างๆทุกๆด้านของทุกๆคน ร่วมกับครอบครัวลูกหลานอีกทั้งผู้เกี่ยวข้องฝ่ายต่างๆทุกฝ่าย จนนำไปสู่ประโยชน์สุขสำเร็จสมหวังสมดังความคิดความฝันและการกระทำของทุกๆคน ไหลบ่ามาประดุจดั่งกระแสน้ำกระแสลมกระแสไฟ กระแสคลื่นความถี่แห่งแสงสีเสียง กลิ่นรสสัมผัสอย่างไม่หยุดยั้ง ประดุจดังข้าวสารทั้งกลางวัน กลางคืน ทุกวัน ทุกเดือน และทุกปี ณ บัดนี้ข้าพเจ้าจะขอประนมก้าวประดิษฐาน อัญชุลีประนมน้อมขึ้นเหนือเศียรสีโรจน์ เทพยดาเจ้าจงปรีเปรมปาโมทมโนสารจำนงแห่ง องค์พระมหากษัตริย์ขัตติยองค์อันเรืองเดช อีกทั้งไทยเทเวศทั่วทิศา ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญพระวิษณุกรรมกร ขอยอกรประนมก้มเกศา เพราะว่าท่านนั้นเป็นผู้รู้เรื่องการโยธา ขอเชิญท่านเสด็จมาช่วยสร้างโรงราชพิธี ยาวรี 36 ห้อง ซึ่งจะได้เป็นที่รับรองปวงเทพเทวาที่จะได้อัญเชิญมาประชุมกันในวันนี้ ขอสามประโคมครับ สาธุ สาธุ ข้าพเจ้าขออัญเชิญ ผู้ที่เจริญด้วยบารมี สถิตยังสถานที่วิมานแมนแดนสวรรค์ ตั้งแต่ชั้นดาวดึงส์ทั้งถึงทั่วทั้ง 16 ห้องชั้นฟ้า ขออัญเชิญท่านจงเสด็จมา ตามลำดับ เชิญมาประทับในโรงราชพิธี ข้าพเจ้าขออัญเชิญทวยเทพทั้งหลายให้แจ้งประจักษ์ตามหลักการ อันพระบรมสยมพรหมายาน พระอิศวร พระนารายณ์ ท้าวสักกะเทวราช พรหมาธิราชเจ้า ท่านท้าวมาตุลี ท่านท้าววรีราช ศาสนัยไตรตรึง อัญเชิญถึงท่านท้าวมหาพรหม ท้าวกบิลพรหม และพรหมที่เหมาะสมกับงานพิธี นอกจากนี้มีเหล่าอมรินทร์อินทรา สมเด็จพระแม่อุมาเทวี พระนางลักษมี พระนางสุรัสวดี และยังมีเทพอรชุน ผู้ประกอบด้วยบุญญาฤทธิ์ พระอาทิตย์ พระจันทร์ เชิญมาด้วยเหล่าเทเวศเทวา นอกจากนี้ก็ยังมีเทพนารีทั้งหลาย ไม่ต้องอธิบายระบุนาม ข้าพเจ้าเฝ้าพยายามจะอัญเชิญท่านทุกพระองค์จงเสด็จลงมาทั่วหน้ากัน ลำดับต่อจากนี้ก็ยังมีพระฤาษีชีไพรที่ได้บำเพ็ญพจน์อยู่ตามเทือกเขาและถ้ำไม่กำหนด ตั้งแต่พระฤาษีบรมโกศ ฤาษีโพธิสัตว์ ฤาษีโคดม ฤาษีโคบุตร ฤาษีหน้าวัว ฤาษีตาไฟ จตุพิฆเนศ เกตโกมุต สัตบุตรสัตตมง ทั่วกระทั่งพระฤาษีพิราบพิรอด ยอดตำรับและเพชรฉลุกัน ปัญญาศกไกรสอน ขออัญเชิญทั้ง108พระองค์ที่ทรงศีลสังวรทั้งหมด ที่ทรงพรตพรหมจรรย์ อาศัยอยู่ทุกถิ่นสถาน ป่าพิมานแมนแดนสวรรค์เขาไกรลาสสัตบงกฎ ขออัญเชิญท่านทั้งหมดจงเสด็จมาประสิทธิ์ประสาทพรให้เจ้าภาพและผู้ที่เข้าร่วมงานจงถาวรรัตนาณบัดนี้ ขอเชิญสามพระองค์ครับ ใช่